จริงๆแล้วค่ะINDEEM แล้วก็พูดง่ายคือธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะมาปลดล็อกแล้วก็ปลดทุกอย่างในเรื่องที่อคติทุกอย่างในใจพี่ออกมาเลยมาพลิกมา มันเป็นบทพิสูจน์ของคนไม่ชอบแล้วก็คนไม่เชื่อในเรื่องของ Passive Income มากกว่าก็คือตอนโควิดโอมิครอนเลยค่ะนะโควิดผ่านไปปีแรกเนี่ยตอนนั้นพี่ยังทำคู่กับร้านดอกไม้นะแล้วก็ใช้เงินจาก INDEEM ค่ะซื้อดอกไม้ขายมาตลอด1ปีเลยจนมาปีที่2เข้าปีที่2ตอนโอมิครอนระบาดจำเป็นแล้วที่จะต้องปิดร้านเพราะว่าเอาเงิน INDEEM มาเลี้ยงร้านต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ9เดือนนี่ เริ่มปลดหนี้รถได้ก่อนนะคะได้ปลดหนี้รถยนต์2คันมอเตอร์ไซค์2คันขอบคุณค่ะแล้วก็ส่วนที่ดินแปลงนี้เลยที่ดินแปลงนี้ 700,000 นะคะปลดได้ตอนทำ INDEEM ประมาณ ปีกว่าๆค่ะตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้แต่ตอนนี้บ้านนี้สวยกว่าในรูปแล้วนะคะเพราะว่า
อันนี้อดีตนะฮะ
มาอยู่นี่ อันนี้อดีตใช่ค่ะ ก็ทำตรงนี้มาก็มีชีวิตมีอิสรภาพมากขึ้นตรงที่ว่า มันมีการเปรียบเทียบด้วยนะคะคุณอั๋นตอนเราเปิดร้านเรามีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเป็นแสนมาอยู่นี่ค่าใช้จ่ายที่บ้านตรงนี้ที่ไม่เกี่ยวค่ากินอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ที่เดือนหนึ่งเฉพาะทำ INDEEM กับค่าน้ำค่าไฟอ่ะเต็มที่ก็ไม่เกิน 5,000 แต่ว่าสิ่งที่ได้จริงค่ะ
โอ้โห
สิ่งที่ได้เราได้แบบเมื่อกี้เลยพี่นอนพี่ทำงานช่วงโควิดพี่ออนไลน์แบบนี้ทุกวัน นะคะทำออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยโต๊ะทำงานก็อยู่แบบนี้ค่ะนะคะแล้วเราก็เริ่มเก็บเงินตรงนี้ปลดหนี้นะคะบางวันได้หลักหมื่นบางวันได้หลักพันบางวันได้เท่าไหร่ไม่รู้มันก็เราก็สะสมสะสมแล้วทุกวันศุกร์เงินออกเราก็ไปปลดหนี้ได้นะคะมันเป็นอิสรภาพ ค่ะสวัสดีนะคะ ชื่อวัฒนาวัฒนวงศ์ค่ะอดีตเป็นเจ้าของร้านดอกไม้อยู่จังหวัดระยองค่ะแล้วก็เปิดร้านดอกไม้มาก็เกือบ13ปีค่ะแต่ก็เพิ่งมาปิดร้านได้เมื่อตอนช่วงโควิดตอนโอมิครอนระบาดค่ะแล้วก็จนปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เปิดอีกเลยค่ะ โอ้ยก่อนโควิดอีกค่ะพี่น้องอิงจริงๆเริ่มเจอปัญหา ต่างๆอ่ะตอนแรกมันเริ่มจากสุขภาพก่อนค่ะคือสุขภาพอ่ะบังเอิญไปประสบอุบัติเหตุเลยทำให้ข้อเท้าพังก่อนข้อเท้าแตกแล้วคราวนี้เรารับงานแต่งมาแล้วรับสักรู้สึกว่าจะรับ3งานชนกันแล้วเราทำไม่ได้ เราต้องแคนเซิลงานเข้าไปเราก็ต้องใช้เงินใช้หนี้คืนเขาแล้วก็อีกอันนึงนี่จะหนักหน่อยเพราะว่า เขาเรียกว่าเราเซ็นสัญญาค่ะเซ็นสัญญากับโรงแรมไว้เนาะคือเรารับจัดงานมันต้องมีการเซ็นสัญญาถ้าเราผิดสัญญานี่ก็คือจ่ายค่าปรับเพียบมากเลยคือพูดง่ายๆครั้งนั้นนะคะ มีแต่เสียก็เลยทำให้พี่เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าสุขภาพเราไม่ดีเราจัดดอกไม้ไม่ไหวนั่นหมายความว่ารายได้เราหายด้วย เราต้องมีงานอะไรรองรับตอนนั้นเริ่มคิดค่ะก็เลยเริ่มที่จะเอา เขาเรียกว่าเอาเงินที่มีเนี่ยไปทำอะไรอีกได้บ้างนะอะไรเงี้ยก็เริ่มหาช่องทางก็เลยเริ่มไปทำเนี่ยแหละค่ะไปจับแบรนด์โลชั่นน้ำหอม ก็เรามีตังค์เนาะเราทำแบรนด์ตัวเองดีกว่าเพื่อที่จะมาใช้เป็นทั้งการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางของเราว่าถ้าเกิดทำดอกไม้ไม่ได้แต่โลชั่นน้ำหอมมีฉันขายโลชั่นน้ำหอมได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเผื่อจะได้มีรายได้เข้าอีกช่องทางหนึ่งก็ทำไปนะคะแล้วก็อาศัยว่าอีตอนที่เราไปเป็นสปอนเซอร์ตามงานต่างๆเนี่ยค่ะทั้งโลชั่นน้ำหอมทั้งร้านดอกไม้เราก็จะเป็นรูปภาพเราไปโปรโมทบนเวทีนั้นด้วยคนก็จะยิ่งรู้จักแบรนด์เราแล้วก็รู้จักร้านเรามากขึ้นอันนี้เป็นความคิด <laughs> แล้วเราก็ทำมาค่ะ
ครับ อืม ครับ ดูแล้วก็น่าจะดีนะธุรกิจที่ทำอยู่อะฮะ
ก็พอได้อะค่ะเพราะว่าโลชั่นน้ำหอมตอนนั้นมีหลายแบรนด์มากค่ะก็ตีกันเยอะเลยเหมือนกันเราก็สู้เขาไม่ได้ตรงที่ว่าทุนเรามันไม่ได้มากพอ
ครับ
ไม่ชอบค่ะความรู้สึกตัวเองคือเป็นคนที่ ต่อต้านธุรกิจนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะไม่แบบคือ มันเหมือนกับว่าตอนเรามีเงินคนก็วิ่งเข้าหาพอเขาวิ่งเข้าหาเราก็รำคาญตัดความรำคาญด้วยการซื้อซะแล้วก็ให้เขาไปอยากให้เราสมัครเราก็สมัครให้เขาจะได้ไปอะไรเงี้ยแล้วอารมณ์หนึ่งในใจก็คือ ไม่อยากเปิดจริงๆคือไม่ได้อยากเปิดรับให้เขามารู้หรอกนะว่าเขาจะเข้ามาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อืม
ถ้าต้องทำธุรกิจแบบนี้ไม่เอา เรายังไม่อยากเจอเขาอะเราตัวเรายังไม่อยากเจอเขาและถ้าเราไปทำธุรกิจแบบนี้ใครจะอยากเจอเราคิดแบบนี้นะคะ
อืม อืม
ตอนนั้นคิดแบบนี้ก็เลยไม่ได้อยากทำแล้วก็ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของ passive income ว่า โอ๊ยมันเป็นไปไม่ได้ มันมีเฉพาะข้าราชการเท่านั้นแหละที่จะทำได้ที่จะมี passive income หลังจากเกษียณอะไรประมาณนี้เราไม่เชื่อเราเชื่ออย่างเดียวคือคนทุกคนจะมีเงินได้มันต้องทำงาน
อืม
ต้องใช้แรงทำงานเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่ทำให้พี่เปลี่ยนจริงแล้วมันไม่ใช่เครือข่ายตอนแรกเลยนะคะพี่จนมุมจนไม่มีเงินมากกว่าค่ะ พอจนมุมจนไม่มีเงินแล้วเราก็ไม่รู้จะบอกใครด้วยความที่ถ้าบอกใครกลัวอายนู่นนี่นั่นก็เลย
อืม
ยืมแถวบ้านก็กลัวเป็นข่าวแล้วก็
ตอนนั้นยังมีความคิดที่จะหาไล่ยืมเงินคนนะครับจนมาถึงไล่ยังไงฮะถึงได้ไปเจอINDEEMฮะ
ก็วันนั้นไม่รู้จะยืมใครในระยองแล้วอะค่ะ กลัวอายแล้วอายจนไม่มีที่ความรู้สึกคือไม่มีที่จะไปอ้าปากยืมใครแล้วงั้นมาหาเงินกู้ใหม่ละกันแต่มาหาบน Facebook ค่ะ หาแหล่งเงินกู้ใหม่
โอ้โห
คือด้วยความที่เราเป็นคนไม่หยุดไงคะมันต้องรอดสิมันต้องไปต่อได้แต่อะไรที่จะทำให้เราไปต่อได้อะมันคือเงิน
ครับ
ตั้งใจหากู้ แต่คราวนี้มาเจอคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้แล้วเป็นรูปคุณก้องโอ้ยสวรรค์โปรดมากแต่ในใจลึกๆนะคิดว่า
อ๋อ ครับ
ถ้าคุณก้องปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยคนไม่แพง <laughs> ก็เลยทักเข้าไปเนี่ยนะคะ
อ่าทักเข้าไปปรากฏว่า
แต่พอ เขาบอกว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคสมัยใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหูพี่ดับตั้งแต่คำว่าเครือข่ายผู้บริโภคแล้วค่ะ ไม่อ๋อน้องพอ
ไม่เข้าเลยของไม่เข้าเลยเหรอ
ค่ะถ้าเครือข่ายงั้นแค่นี้นะคะขอบคุณมากแล้วเราก็เดินหน้าหาแหล่งเงินกู้ต่อแต่ในใจมันก็มีเอ๊ะ ทำไมคุณก้องเพิ่งมาทำธุรกิจนี้ว่า หรือธุรกิจนี้มันจะดีคุณก้องไม่กลัวเพื่อนเลิกคบเหรออุ้ยหลายๆอย่างประดังประเดมาหมดเลยเพราะว่าแต่มันก็เป็นเอ๊ะแบบนึกว่าเขาก็เป็นดาราพรีเซนเตอร์แหละมันเป็นเอ๊ะที่ทำให้เราสงสัยก็เลยไปถามย้อนกลับไปถามน้องคนนั้นแหละน้องแอดมินของคนที่ยิงเพจอะค่ะ
ครับ
ก็เลยถามเขาว่าถามจริงเถอะคุณก้องเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรเขาบอกคุณก้องเป็นประธานนะพี่คุณก้องเป็นผู้ก่อตั้งนะ บอกจริงเหรอเขาเป็นผู้ก่อตั้งจริงค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาข้อมูลพี่เข้ากลุ่มไหมหนูมีกลุ่มเรียนรู้นู่นนี่อ๋อไม่เข้าค่ะไม่เข้าเอาส่งรายละเอียดมาทางนี้แหละเดี๋ยวพี่ศึกษาเอง ก็เลยได้รับข้อมูลมาก็ก็น่าสนใจมีหม่อมหลวงพอยศด้วยเว้ยระดับหม่อมหลวงอุ้ยฉันต้องทำงานง่ายแน่ๆเลย ด้วยความที่เราก็เคยเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะแล้วเรารู้ว่า
ครับ
ถ้าดาราเป็นพรีเซนเตอร์ ยังขายของง่ายเลยแต่นี่ดาราเป็นผู้บริหารเป็นผู้ก่อตั้งเป็นเจ้าของโอ้ยฉันยิ่งทำงานง่ายสิเรียวยิ่งเป็นคุณก้องด้วยแล้วเชื่อว่า
เจ้าของ อ่าเริ่มบวกกันนะเริ่มกลับมาบวกกันนะ
ใช่ <laughs> เริ่มแบบคือหาข้ออ้างให้ตัวเองต้องทำอะค่ะ
อ๋อ
มันอารมณ์นั้น หาข้ออ้างว่ามันมีอะไรดีมากกว่า
สติเริ่มมาแล้วใช่ไหม
มันมีอะไร ใช่ค่ะมันมีอะไรดีที่เราควรจะต้องศึกษาที่เราควรจะต้องทำจนมาเจอรูปภาพก็ค่อยๆดูตามที่น้องเขาส่งมาเจอรูปภาพของพี่คนหนึ่งเขาเป็น
<laughs>
เจ้าของสวนเป็นลูกจ้างไม่ใช่เจ้าของสวนยางนะเขาเป็นลูกจ้าง ใช่แล้วรูปนี้เลยนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ มือถืออ่ะเขาก็ไม่มีมือถือที่เหมือนกับที่เราใช้เป็นสมาร์ทโฟนในรุ่นที่เขาทำตอนนั้นนะคะแต่เราอ่ะมีสมาร์ทโฟนอยู่กับมือ เรามี connection เรามีไม่รู้ว่าความรู้สึกคือศักยภาพเราดีกว่าเขาอ่ะ แล้วคนคนนี้เขาไม่มีอะไรดีเท่าเราเลยอ่ะเขายังได้เงินเป็นล้านมาแล้วทำไมเราไม่ทำวะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ที่แบบ
อืม
บอกกับตัวเองเฮ้ย ฉันทำได้ดีคนแย่กว่าเราก็ยังทำได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลย พี่จะทำแล้วพี่ต้องทำยังไงเขาบอกอ๋อเริ่มต้นเล็กสุดไซส์เล็กสุดรุ่นพี่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วมี 2,500 โห
ครับ
2,500 ปาดเหงื่อเลยเหมือนกันค่ะ เอาจริงๆนะถ้าทั้งในรูปแบบคนเป็นหนี้และคนไม่เป็นหนี้มันไม่ได้ยากเลย มันอยู่ที่ใจล้วนๆนะคะคุณอั๋นไม่ว่าเราจะทำอะไรอย่าว่าแต่ธุรกิจINDEEM หรือธุรกิจอื่นๆอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันอยู่ที่ใจค่ะถ้าใจอยากทำจริงๆอ่ะกี่บาทมันก็หาได้
ครับ
ถามว่าตอนที่พี่เข้ามาทำเนี่ยอารมณ์ยังชอบINDEEM ชอบเครือข่ายไหมไม่ได้ชอบนะพี่ก็หาข้ออ้าง ที่จะต้องทำในการที่การไปมองหาจุดดีของINDEEM มันมีอะไรที่พี่ชอบบ้างแล้วพี่จะทำได้บ้างพี่เลือกอย่างนี้ค่ะเพราะINDEEM
อืม
มันมีหลายจุดมันมีหลายช่องทางที่จะทำให้เราได้เงิน
ครับ อะไรบ้าง
พี่ชอบขายไง พอพี่ชอบขายสิ่งแรกคือพอพี่มองปุ๊บในหัวเราตอนแรกที่เราไม่ชอบเครือข่ายเพราะอะไร เหตุที่เราไม่ชอบเครือข่ายเพราะเราคิดว่ามันต้องไปชวนคนไปแนะนำคนให้มาลงทุนมาทำธุรกิจกับเราเราไม่ชอบตรงนั้น แต่จริงๆแล้วอ่ะ การแนะนำเนี่ยมันสามารถแนะนำได้หลากหลายรูปแบบหรือประชาสัมพันธ์ออกไปได้หลายรูปแบบแล้วในเมื่อพี่ชอบขายอ่ะ พี่ก็เลยไปเจาะดูเลยว่าสินค้าของINDEEM มีอะไรบ้างมีอะไรที่จะขายแล้วทำให้เราได้เงินได้บ้างแล้วถ้าหากว่าเราจะ ทั้งขายด้วยและทำให้คนน่ะเขาสนใจธุรกิจกับเราด้วยเนี่ยมันมีอะไรอุ๊ยแต่INDEEM มันมีสินค้าเยอะแยะมีสินค้าหลากหลายแถมมีสินค้า partner ที่อยู่ตามท้องตลาด รุ่นพี่จะเป็นทีวีไดเรก
ครับ
สินค้าทีวีไดเรกตอนนั้นเข้ามาอยู่เป็น partner กับINDEEM ด้วยโอ้พี่เอาหมดเลยรูปภาพที่เป็นสินค้าทีวีไดเรกแอนิเทคอะไรตอนนั้นที่อยู่ในINDEEM รวมถึงสินค้าINDEEM ด้วยพี่โพสต์เต็มหน้า Facebook พี่เลยเพราะพี่ชอบขายไง
อ่า
แล้วพี่ก็บอกว่าอุ้ยฉันขายของได้ทุกอย่างเลยเนี่ยทุกอย่างในเนี้ย ฉันลงทุน 2,500 แล้วฉันขายทุกอย่างโดยไม่ต้องสต็อกสินค้าพี่ประชาสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ รู้ไหมว่ามันดึงดูดอะไร ดึงดูดแม่ค้าออนไลน์ในรุ่นนั้นนะคะที่เคยสต็อกสินค้ากันเต็มบ้านเหมือนพี่อย่างเงี้ยแหละ
อืม
เขาก็จะถามพี่จริงๆหรอ ขายโดยไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยหรอขายของทีวีไดเรกก็ได้หรอไม่เสียค่าลิขสิทธิ์แน่นะพี่ไม่เสียค่ะหนูสมัครด้วยสิโอ้โห 2,500 ตอนนั้นมาเลยค่ะ 2,500 แต่ว่าด้วยความที่พี่เองด้วยความที่ไม่เป็นคนเข้าระบบ หาจุดของตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็ทำตามนั้นไงคะเลยไม่เคยรู้หรอกว่าเขาวางคือพี่ไม่รู้แม้กระทั่งผังองค์กรอ่ะ
ครับ
คือพี่ไม่ได้ไปศึกษาโครงสร้างผังองค์กรไงคะเรามองแค่ว่าอะไรที่จะทำให้เราทำINDEEMได้แค่นั้นไง พี่ก็วางคนแบบประหลาดกว่าคนอื่นเขาวางซ้ายขวากันพี่ก็วางดิ่งข้างเดียว <laughs> แล้วก็กระจายให้คนนั้นคนนี้เป็นผู้แนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วค่ะINDEEM แล้วก็พูดง่ายคือธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะมาปลดล็อกแล้วก็ปลดทุกอย่างในเรื่องที่อคติทุกอย่างในใจพี่ออกมาเลยมาพลิกมา มันเป็นบทพิสูจน์ของคนไม่ชอบแล้วก็คนไม่เชื่อในเรื่องของ passive income มากกว่าก็คือตอนโควิดโอมิครอนเลยค่ะนะโควิดผ่านไปปีแรกเนี่ยตอนนั้นพี่ยังทำคู่กับร้านดอกไม้นะแล้วก็ใช้เงินจาก INDEEM ค่ะซื้อดอกไม้ขายมาตลอด1ปีเลยจนมาปีที่2เข้าปีที่2ตอนโอมิครอนระบาดจำเป็นแล้วที่จะต้องปิดร้านเพราะว่าเอาเงิน INDEEM มาเลี้ยงร้านต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยปิดร้านค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่เสร็จแล้วค่ะตอนนั้น ทำธุรกิจ INDEEM มาได้ประมาณ9เดือนนะคะ9เดือนนี่ เริ่มปลดหนี้รถได้ก่อนนะคะได้ปลดหนี้รถยนต์2คันมอเตอร์ไซค์2คันขอบคุณค่ะแล้วก็ส่วนที่ดินแปลงนี้เลยที่ดินแปลงนี้ 700,000 นะคะปลดได้ตอนทำ INDEEM ประมาณ ปีกว่าๆค่ะตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้แต่ตอนนี้บ้านนี้สวยกว่าในรูปแล้วนะคะเพราะว่า
อันนี้อดีตนะฮะ
มาอยู่นี่ อันนี้อดีตใช่ค่ะ ก็ทำตรงนี้มาก็มีชีวิตมีอิสรภาพมากขึ้นตรงที่ว่า มันมีการเปรียบเทียบด้วยนะคะคุณอั๋นตอนเราเปิดร้านเรามีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเป็นแสนมาอยู่นี่ค่าใช้จ่ายที่บ้านตรงนี้ที่ไม่เกี่ยวค่ากินอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ที่เดือนหนึ่งเฉพาะทำ INDEEM กับค่าน้ำค่าไฟอ่ะเต็มที่ก็ไม่เกิน 5,000
โอ้โห
แต่ว่าสิ่งที่ได้จริงค่ะ สิ่งที่ได้เราได้แบบเมื่อกี้เลยพี่นอนพี่ทำงานช่วงโควิดพี่ออนไลน์แบบนี้ทุกวัน นะทำออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยโต๊ะทำงานก็อยู่แบบนี้ค่ะนะคะแล้วเราก็เริ่มเก็บเงินตรงนี้ปลดหนี้นะคะบางวันได้หลักหมื่นบางวันได้หลักพันบางวันได้เท่าไหร่ไม่รู้มันก็เราก็สะสมสะสมแล้วทุกวันศุกร์เงินออกเราก็ไปปลดหนี้ได้นะคะมันเป็นอิสรภาพ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เชื่อค่ะแต่ว่าตัวเขาเองอะค่ะ ศึกษาไปกับเราเนี่ยแหละนะคะพอพี่บอกว่าพี่จะทำ INDEEM ปุ๊บเขาก็ฟังแค่ชื่อ INDEEM แล้วเขาก็ไป search หาไปแอบ search เองค่ะแล้วก็ปล่อยให้พี่ทำเขาไม่ห้ามนะเขารู้เขาก็ไปตรวจสอบรู้แค่ว่าโอเค INDEEM ถูกกฎหมาย แต่คราวนี้ด้วยใจเราก็กลัวว่าเขาจะไม่เปิดใจ INDEEM
อืม
มีกิจกรรมครั้งแรกพี่ก็เลยพาเขาไปด้วย พอเขาไปเห็นบรรยากาศเขาได้ไปเห็นคุณก้องและเขาบังเอิญได้ไปฟังวิสัยทัศน์ของคุณก้องด้วยค่ะก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาแม่ทำไปทำในสิ่งที่แม่จะทำทำไป แล้วพี่ก็ทำจนผลลัพธ์มันออกไงคะ พอผลลัพธ์ออกอ่ะแล้วแฟนที่ทำงานอยู่ที่แท่นอ่ะเขาอันตรายอายุเขาก็จะเหยียบ50แล้วอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มมองหาแล้วว่างานประจำของเขาอ่ะ
อือฮึ
มันคือเสาเขาเรียกว่าตัวแฟนพี่คือเสาหลักของบ้าน
เป็นสาเหตุของรายได้
ถ้าสมมติ เสาล้มถ้าเสาล้มขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาเกิดเอาแค่ เลิกจ้างนะคะถ้าเกิดโดนเลิกจ้างหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย ปัญหาที่บ้านเกิดมากมายแน่แต่ถ้าเขามาทำ INDEEM กับเราไปด้วยเลย ทำให้รหัสที่เรากำลังค่อยๆทำของเราเนี่ยมันเติบโตแล้วสามารถมีรายได้เข้าแม้กระทั่ง ตอนที่เราหยุดคือเขาเห็นหมดไงคะช่วงโควิดมันเป็นตัวพิสูจน์เลยนะ
อืม
ช่วงที่เขาก็ไปลงแท่นไม่ได้แฟนพี่ก็ลงแท่นไม่ได้พี่ก็ออกไปไหนไม่ได้เราอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันน่ะ
ครับ
มันเป็นจุดพิสูจน์เลยว่าเรานั่งทำออนไลน์แต่เรามีเงินไหลอ่ะ มีเงินไหลเข้ามาไหลเข้ามาเขาก็เลยมองว่า
อืม
โอเคทำเลยแม่ถ้างั้นตัวนี้ทำไฟเขียวตอนนี้ก็ ตัวเขาในตำแหน่งเก่าของระบบเก่านี่เขาก็ขึ้น manager แล้วเหมือนกัน ใช่มันดีอย่างหนึ่งค่ะก็คือแต่ก่อนเนี้ยเงินเดือนออกมาเงินเดือนเขาออกมาหรือเงินล้านอะไรของเราออกมาเรายังต้องดึงเงินของเขาไปช่วย support ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย เราไม่ต้องดึงเงินเขามา support เงินเขาก็เอาไปใช้หนี้ในส่วนที่เป็นหนี้ก้อนใหญ่ๆของเราไอ้เงิน INDEEM ที่เราได้เราก็มาใช้หนี้ในส่วนที่เราสร้างของเราไปอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วที่สำคัญคือมันตัดวงจรการกู้เงินระหว่างเดือนเงิน INDEEM มันเข้าเร็วพอเข้าเร็วปุ๊บเราจะบริหารได้เลยว่าวันที่5เงินจะเข้าเท่านั้นเท่านี้เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างส่วนไหนเก็บไว้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันที่10เงินจะเข้าเท่าไหร่คือ เราเห็นคือ INDEEM ดีอย่างตรงที่เขามีแพลตฟอร์มที่ทำให้เราไปตรวจสอบรายได้ของเราได้เลยว่าวันนั้นวันนี้เงินเราจะเข้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยและเราก็จะบริหารเงินได้ดีขึ้น
อืม
ก็คงไม่มีพี่น้องตรงนี้แล้วค่ะพี่คิดว่าพี่อาจจะฆ่าตัวตายไปแล้ว <laughs> จริงเครียดมากนะคะแต่จริงๆอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานดีกว่า คือบางทีงานที่ชอบอะค่ะ แต่ผลลัพธ์มันไม่ใช่อ่ะมันทำงานอะมีความสุขปนความทุกข์แล้วมันก็จะสุขทุกข์สุขทุกข์สุขทุกข์อย่างนั้นอะแล้วทำไมเราต้องใช้ชีวิตแบบสุขปนทุกข์ไปแบบนั้นตลอดที่เคลียร์ตัวเองด้วยแบบนี้นะคะแต่คราวนี้เราลองมาทำงานที่ไม่ชอบอะแต่ถ้าผลลัพธ์มันใช่อ่ะ
อืม
ครั้งแรกอะความสุขมันเขาเรียกว่าเราอาจจะทำงานไปอย่างไม่มีความสุขก็จริงอะแต่ถ้ามันเริ่มมีเงินเข้ามา เงินมันคือผลลัพธ์ที่จะทำให้เรานำเงินตรงนี้ไปแก้ไขปัญหาให้เรา ไม่อยากให้มองตรงแค่ชอบหรือไม่ชอบ แต่ผลลัพธ์มันทำให้เราชอบได้แบบนี้ดีกว่าค่ะตอนนี้เลยกลับกลายเป็นคนหนึ่งที่รักเครือข่ายรักธุรกิจเครือข่ายไปเลยพอเข้ามาศึกษาจริงว่าเครือข่ายมันดีนี่หว่า
อืม
<laughs> ทำไมฉันไม่สนใจมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธุรกิจINDEEMนะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามค่ะแล้วก็ธุรกิจINDEEMนะคะเป็นธุรกิจหนึ่งที่พิสูจน์มาแล้วค่ะตอนนี้INDEEMเปิดตัวมาจะ6ปีแล้วนะคะแล้วสามารถช่วยให้คนไทยมากกว่า 200,000 ครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะรีบนำธุรกิจINDEEMของเราเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณไปเป็นสมาชิกของครอบครัวคุณค่ะนะคะแล้วธุรกิจนี้จะทำให้ครอบครัวของคุณค่ะออกจากปัญหาการกู้หนี้ยืมสินได้แล้วก็ปลดหนี้ได้เหมือนกับหลายๆคน 200,000 กว่าครัวเรือนที่เขาเริ่มทำธุรกิจINDEEMกันมาค่ะ